สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวล้านนาพยากรณ์NISAนะคะ ค่ะNISAก็มีเกมมาให้เล่นนะคะ Pick a Card นะคะ ก็คือหัวข้อวันนี้นะคะว่า เขาคิดถึงคุณอย่างไร เขาคิดถึงคุณบ้างไหม แล้วเขาอยากจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ มาเลือกกองไพ่3กองนะคะ มีกองน้องหมีนะคะ กองผีเสื้อนะคะ แล้วก็กองกระต่ายนะคะ ก็เลือกไพ่ที่คุณชอบนะคะ คุณชอบน้องหมี ผีเสื้อหรือว่ากระต่ายนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังกันนะคะโอเค มาที่เริ่มที่กองแรกกันนะคะ กองน้องหมี อันนี้เป็นกองน้องหมีนะคะ กองน้องหมี โอเคค่ะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะNISAมองว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนดูนิ่งๆ อ่านไม่ค่อยออกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะ แล้วก็คุณอะอารมณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆนะคะ คิดอะไรหรือพูดอะไรอะไม่ค่อยแสดงออกมาชัดเจนมากนัก เหมือนกับเขาอะเดาทางคุณไม่ค่อยออกนะคะ แต่ว่าถามว่าเขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ หรืออาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ก็ได้ แล้วก็เหมือนคนเข้าหาคุณอะเยอะนะคะ ประมาณนี้เขามองคุณแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คิดถึงนะคะ เพราะว่าไพ่อะเป็นไพ่พระกฤษณะ เป็นไพ่ของคนที่ มีความรัก ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลงไม่หวือหวา นะคะแต่ว่ารักมั่นคง แล้วก็ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักที่ เหมือนกับมีเป็นเรื่องของความอบอุ่นเป็นความเข้าใจนะคะแล้วก็เป็นไพ่พระแม่โพธิ์ศพก็คือความเจ้าเสน่ห์ NISA มองว่า คนรักของ เขาอะค่ะเขามอง มีมุมมองนะคะว่าคุณอะเป็นคนที่เดาใจได้ยากหรือว่าจับตัวได้ยากประมาณเนี้ย แล้วก็เขาอาจจะมองว่าคุณอะค่อนข้างเป็นคนเจ้าเสน่ห์เพราะไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยหมายถึงเป็นคนเจ้าเสน่ห์แล้วก็ เอาจริงๆความรู้สึกของเขาเป็นยังไง จิ๊บคิดว่า เขาจริงใจนะและเขาจริงจังกับคุณนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่รู้ว่ามันจบไปด้วยเรื่องอะไร แต่ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ แม้ว่าทุกวันนี้ถ้าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วหรือจากกันไปแล้วเขาก็ยังคงนั่งคิดถึงคุณอยู่นั่งคิดถึงความ รักเก่าๆอยู่นะคะ แล้วก็เขาคิดว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ จิ๊บมองว่า มีลุ้นนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ คุยกับใครอยู่นะตอนนี้ มีลุ้นนะ ว่าเขาจะกลับมาแย่งคืนหรือว่าเขาจะกลับมาทวงที่ของเขาคืนอะประมาณว่า ถ้าตัวคุณคือคนที่เขาเคยถูกแย่งไป เขาก็จะกลับมาทวงคืน ของของเขาคืน แม้ว่า มันจะต้องสู้มันจะต้องแลกด้วยอะไร จะแพ้เปล่าชนะหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ก็จะสู้ เพื่อที่ เขาจะได้ความมั่นคงหรือความรักของเขาอะกลับคืนมา เพราะว่าความรักในแบบของเขามันคือความรักที่แบบ เหมือนนิยายอะเหมือนละครที่ยิ่งใหญ่อะความรักคือแบบ เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าการจบกันอะมันจะเป็นฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายผิด ตัวเขาผิดหรือตัวคุณผิดในอดีตอะ ปัจจุบันเนี้ย เขามีความคิดนะ ว่ายังไงเขาก็จะต้องกลับมาทวงคืนของของเขา นะคะสำหรับไพ่กองที่หนึ่ง ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงคิดถึงมากด้วยโอเคค่ะ ต่อไป ไพ่กองที่สองนะคะไพ่กองผีเสื้อนะคะ ไพ่กองที่สองนะคะ เขามองว่า คุณเป็นคนที่ โอ้โห ไพ่พระแม่ลักษมี คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วอะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วอะคุณเป็นคนที่หาอะไร เทียบเทียมไม่ได้อีกแล้วอะเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาด้วยซ้ำไป เนี่ยเป็นพระพิฆเนศเป็นพระแม่ลักษมีคือเป็นคนที่ ดีกับเขามากๆเลยอะ แล้ว มันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องเสียใจ คุณต้องเจ็บปวดใจ เพราะว่าเขาคนนี้อาจจะเคยทำให้คุณน่ะเจ็บปวด อาจจะ ตัดคุณแบบกระทันหัน เหมือน พระอภัยมณีเนี่ยนั่งเป่าปี่แล้วปล่อยให้นางผีเสื้อสมุทร ทรมานร้องไห้ เหมือนจะขาดใจตายอะแต่เขาก็เป่าปี่เหมือนไม่สนใจอะ เหมือนกับเขา มองว่าคุณอะเคยเจ็บปวดเคยทรมานกับเขา มากๆเอาเป็นว่าเหมือนกับทุกๆวันนี้เขาน่าจะรู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่แบบดีมากๆสำหรับเขาอะค่ะ แล้วก็ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึง คิดถึงค่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้สองไพ่ใบนี้เป็นไพ่คนไกล มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณอยู่ไกลกัน ถ้าเป็นคนประเทศเดียวกันก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ แต่ถ้า บางทีอาจจะหมายถึงคนต่างชาติเลยก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่ของเนี่ยไพ่การเดินทางไกล ไพ่ของการเดินทางไกลสองไพ่ใบนี้เป็นหมายถึงคนไกล คนต่างชาตินะคะ แล้วก็มันเป็นไพ่ของการรอคอย การนั่งรอคอยที่จะมี สิ่งอะไรเกิดขึ้น การกระทำอะไรเกิดขึ้น เหมือนนั่งรอคอยอะอย่างมีความหวังนะคะ แล้วก็ ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึง แต่ในนั้นก็ยังมีความกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะว่ามันเป็นไพ่ของพระนารายณ์ทรงสุบรรณ คือเป็นไพ่ของการเคยแตกหัก กันมาก่อน ความแตกต่าง คนหนึ่งสูงคนหนึ่งต่ำ อาจจะมีเรื่องของความแตกต่าง อาจจะมีเรื่องของอดีตที่เคยทำร้ายกัน ที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกผิด แล้วก็มันเป็นไพ่ของเทพฤาษีของการปลีกตัวอยู่นิ่งๆ ปัจจุบันเขาคิดถึงคุณในมุมเงียบๆ นิ่มๆ ในมุมของเขา ซึ่ง เขาอาจจะมองดูคุณมาจากที่ไกลๆมันเป็นไพ่กระดานอะมันเป็นไพ่ของการดู การสอดส่องดูแลหรือว่าเขาอาจจะยังแอบมองแอบดูคุณอยู่นะคะ แล้วก็นั่งรอคอยความหวังแบบ รอว่าวันหนึ่ง มันจะมีโอกาสกลับมามีข่าวดีไหมมันจะมีโอกาสกลับมา สานสัมพันธ์กันไหมเขาคิดถึงคุณจากที่ไกลๆหรือว่าเขาอยู่ไกล นะคะ แล้วก็ เขาจะทำยังไงต่อไป เขาตีกันในหัวนะคะ เพราะว่าไพ่ดาบเทพอังคารเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเดินทาง เขาอยากจะเดินทางมานะคะแต่ว่าไพ่ตรงกลางเขามันเป็นไพ่เทพเสาร์คือมันไพ่ของการ อุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะคะ เขาอยากมาแต่มันมีอุปสรรคอะอยู่ตรงกลางเลยอะอยู่ในหัวในจิตในใจเขาเลยว่า ไม่รู้ว่าอุปสรรคคืออะไรนะอยู่ไกลกันหรอ เคยทำความผิดกันหรอ แตกต่างกันหรอหรือยังไง แต่ว่าเขาก็ยังมีแผนการอะเขาก็ยังทำแผนการเพราะว่าพระรามแผงศรเนาะมันเป็นการเล็งธนูมันเป็นการวางแผนมีเป้าหมายที่อยากจะทำแต่มันไม่ได้ยังไม่ได้ลงมือทำนะไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของการวางแผน อยากเดินทางไกลอยากกลับมาง้ออยาก มีวางแผนที่จะทำแต่ว่าเผอิญนะไพ่ตรงกลางเนี่ย มันเป็นไพ่ของการตีกันเป็นไพ่อุปสรรคปัญหามันค้ำคอเขาอยู่อะที่มันยังทำให้เขาอะยังไม่สามารถเดินทางมาตรงนี้ได้แต่มันก็มีแนวโน้มนะว่า ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาตรงนี้ของเขาได้ เดี๋ยวลองดูค่ะว่ามันเป็นปัญหาอะไรเนาะ ปัญหาที่ อยู่ในใจเขาคืออะไร เขารู้นะเขารู้ว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์จริงจัง นะคะเป็นคนดี เขารู้ แต่ว่าปัญหาไพ่เทพอาทิตย์อะ คือ แสงสว่าง มันเป็นเรื่องของการที่เขาไม่สามารถที่จะ เปิดเผยต่อสาธารณชนด้วยความที่เขาอาจจะมี ความที่ยังไม่เท่าเทียมหรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นพอหรือว่าดีพอที่จะสามารถเปิดตัวได้หรือว่าตัวเขาอะยังเป็นคนที่อยู่ในมุมมืดอะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นการของการปิดตัวอยู่คนเดียว อาจจะยังไม่พร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่อยากที่จะ เปิดตัวออกมาแสดงตัวหรือว่าเหมือนเป็นคนที่เก็บตัวอยู่คนเดียวอยู่ประมาณเนี้ย น่าจะต้องใช้เวลาในการที่จะ เคลียร์ปัญหาก่อนอะถ้าเคลียร์ปัญหาแล้วเขาถึงจะ กล้าเปิดเผยต่อสาธารณชนหรือว่ากล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกอะนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยเรื่องเงินกับเรื่องความไม่เท่าเทียมกันอะเขาอาจจะด้อยกว่าคุณก็ได้นะเลยทำให้เขารู้สึกเขาน้อยน้อยเนื้อต่ำใจอยู่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความที่เขามีช้างงักติดหลังหรือว่าเขาเคยทำอะไรไม่ดีไว้ด้วย นะคะ โอเคนี่สำหรับกองสองผีเสื้อนะคะ โอเคต่อไปมาดูกองที่3สำหรับคนที่เลือกกองกระต่ายนะคะ กองกระต่ายนะคะ กองกระต่ายนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไง เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ เลิศมากเป็นคนที่เป็นงานนะคะโดยเฉพาะ เรื่องบนเตียงคุณเป็นคนที่แบบ เก่งมากคุณเป็นคนที่แบบ อ่อนหวานก็เป็นเซ็กซี่ก็เป็น แล้วก็เป็นเหมือนเป็นงานอะ คุณเป็นคนที่แบบ เซ็กซี่อะค่ะประมาณนี้ แล้วก็ ในอีกมุมเหมือนเขาก็จะมองว่าคุณเป็นคน สองบุคลิกเนาะเหมือนกับดูเป็นคนอ่อนหวานนุ่มนวลเป็น คนดีนะแต่ว่า เรื่องการบริหารเสน่ห์หรือเรื่อง บนเตียงอะไรเงี้ยคุณเก่งมากคือ ค่อนข้างเป็นคนที่เป็นงานนะคะประมาณนี้ นะคะแล้วก็ เขา หลงคุณใช้ได้นะเมื่อก่อนอะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถามว่าปัจจุบัน เขาคิดถึงคุณไหม อาจจะมีแค่ แวบๆหรือว่าบางครั้งบางคราวเนาะเพราะว่าไพ่ตรงกลางของเขาเป็นไพ่พญายมราชเป็นไพ่ของการพิพากษาการจบสิ้นนะคะเพราะว่าพญายมราชเป็นผู้ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป็นจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะมองว่าโอเคทุกอย่างมันจบแล้วแล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่ต่างคนต่างเริ่มต้นกันใหม่เพราะว่าไพ่เทพศุกร์เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เจอคนที่ถูกใจณปัจจุบันนะคนคนนี้อาจจะ เจอคนที่ถูกใจหรือว่าเริ่มสานสัมพันธ์อะไรใหม่ๆแล้วก็เขาคิดว่า คุณกับเขาอะต่างกันอะแน่นอนเรื่องของความคิดแน่นอน ไลฟ์สไตล์ ต่างๆที่มันไม่ลงตัวกัน นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้จะเป็นเรื่องของ ความคิด ไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตนะคะ หรือไม่ก็คือความแตกต่างกันของเชื้อชาติศาสนา หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นไพ่ของความแตกต่างอะ มันก็เลย <coughs> ไม่แมทกันนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันอะเขาก็อาจจะมี การเริ่มต้นหรือลองเปิดใจนะคะ หรือว่าเขาเจอคนที่เขาคิดว่าโอเคละ ลองสานสัมพันธ์ดูในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ <coughs> ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไป กับคุณนะคะ คิดว่าไพ่พระราหูขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะ คิดว่าโอเค มันมาถึงจุดจบก็ต่างคนต่างเดินทาง กันไปต่อนะคะ อาจจะไม่ได้ สานสัมพันธ์อะไรกับคุณต่อ แต่ <coughs> ถามว่า มันจะเลวร้ายถึงขั้นไม่มองหน้ากันเลยไหม ก็คงไม่ เพราะว่าเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่เป็นพระแม่อุมา คือเป็นผู้หญิงเก่ง มีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ perfect อะเนาะ แล้วก็ยังมองว่ายังสามารถเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆ หรือว่ายังจะสามารถติดต่อกันได้ แต่ต้องใช้เวลานะ เพราะไพ่ใบแรกเป็นไพ่พระราหู มันจะคงจะไม่ใช่เร็วๆนี้ มันต้องใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งหรือว่า อีกสักระยะหนึ่งเลยอะที่ ถึงจะกลับมาเป็นคนที่สามารถคุยกันได้หรือว่า ปรึกษากันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงเนี้ย คิดว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะมาพูดคุยหรือว่าติดต่อมานะคะ ประมาณนี้สำหรับกองที่ 3 นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็น Pick a Card นะคะ เกมสนุกสนุกนะคะ ให้ทุกคนได้เล่นกันแล้วเดี๋ยว มาพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ